เรื่องที่ไร้สาระอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเรา อย่าเอาตัวเองไปทำตามคนอื่นครับ เพราะหลายเรื่องที่คนอื่นเขาต้องการแต่ตัวเราเองน่ะ จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการอะไรกับเขาหรอก ขืนทำไปสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรดีฮะ สวัสดีครับ ได้เคยสังเกตบ้างไหมครับ ในแต่ละวันนั้นเราได้ทำอะไรที่มันไร้สาระกันบ้างหรือเปล่า คนไม่ทำก็โอเคนะฮะ แต่ถ้าใครเผลอไปทำเรื่องที่มันไม่มีแก่นสารสาระอะไร หรือทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง <laughs> อันนี้ก็ควรจะแก้ไขปรับปรุงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเปล่าๆพรี่ๆวันนี้ผมมี7เรื่องที่เข้าข่ายว่าไร้สาระ ซึ่งเราไม่ควรจะทำมาฝากกันครับ เรื่องไร้สาระเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่เราทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว อันนี้ก็ต้องปล่อยมันไปเลยตามเลยนะฮะ ซึ่งจะว่าไปบางเรื่องเราก็แก้ไขไม่ได้อะไรอีกเลย คราวนี้บางคนพยายามฝืนจะแก้ให้ได้ <laughs> ก็บอกแล้วไงฮะ การที่เราไม่ยอมรับมันว่าแก้ไขไม่ได้ทำไปก็ไร้บอยนะครับ รวมไปถึงเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราด้วยนะฮะ ให้เรายอมรับแล้วก็อย่าไปเสียเวลากับมันเลยครับ 2 ก็คือเรื่องที่เราทำแล้วมีความทุกข์หรือว่าต้องเดือดร้อนภายหลัง ก็อย่าไปทำเลยนะฮะ มันไร้สาระโคตรๆซึ่งถ้าใครยังอ่านตัวไม่ออกบอกไม่ได้ ก็ควรไปศึกษาเสียใหม่ ให้รู้แจ้งกระจ่างจริง เราจะได้ทำอะไรที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข มีความหมายกับชีวิต รวมไปถึงได้อะไรที่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ 3 เรื่องที่ไร้สาระอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริงของเรา อย่าเอาตัวเองไปทำตามคนอื่นครับ เพราะหลายเรื่องที่คนอื่นเขาต้องการแต่ตัวเราเองน่ะ จริงๆแล้วไม่ได้ต้องการอะไรกับเขาหรอก ขืนทำไปสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรดีฮะ ต้องหาเป้าหมายกับความต้องการที่แท้จริงของเราให้เจอนะครับ 4 เรื่องที่พูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์ขึ้นมา หรือว่าทำไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอีก ดังนั้นเราจะพูดไปทำไม เราจะทำไปทำไมกันเนี่ย ในเมื่อมันไม่มีประโยชน์อะ เรื่องที่5 เรื่องที่เราเคยผิดพลาดผิดหวังมีความทุกข์ แล้วถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวาง จมจ่อมมืดมิดชีวิตหยุดอยู่แค่นั้น มันก็ไร้สาระมากๆนะครับ ต้องสลัดตัดทิ้งเสียทีเหอะ เรื่องที่6 เรื่องที่มันไม่มีคุณค่ามากพอ แล้วเรายังขืนไปทำ อันนี้ก็ถือว่าไร้สาระตัวจริงเลยนะครับ เราจะเห็นบรรดาคนรวยคนสำเร็จน่ะเขาใช้เวลาไปอย่างมีค่าสุดคุ้ม เพราะว่าเขาทำแต่เรื่องคุ้มค่ายังไงล่ะครับ และเรื่องที่7เราอย่าไปทำเรื่องไร้สาระโดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนอื่น ไปวุ่นวายกับเขาทำไมครับ เราก็ควรอยู่ในส่วนของเรา รวมไปถึงอย่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นเขานะฮะ ถึงแม้จะเป็นลูกหลานก็เหอะ คนเรามีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองแล้ว เราอย่าไปเสียเวลาครับ ดังนั้นว่ากันตามจริงแล้วในช่วงชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ย มันก็มีเวลาไม่มากมักนักนะฮะ เราทำอะไรที่ได้สาระมีความสุข ดีกว่าไปขลุกกับเรื่องไม่เป็นเรื่องไร้สาระเปล่าๆนะครับ ทุกวันขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต THANK's วรสิทธิ์